วันนี้เราจะเปิดตัวกันที่ร้าน caveio นะคะทุกคน หรือเรียกว่าร้านเชฟเก่งของ The Hell Kitchen Thailand นะคะ จะบอกว่าร้านเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ด คอร์สด้วยกันนะคะทุกคน ซึ่งธีมที่เราไปทานวันนี้จะเป็นธีมทะเลนะคะ ก็คือเป็นการท่องธีมทะเลที่เชฟได้คิดค้นขึ้นมา ดูกล่องสิทุกคนเหมือนเรามาตามล่าสมบัติเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูแรกเนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหน แต่ต้องบอกกันเลยนะว่า ราคาแบบไม่ถึงหนึ่งใบเทาเลยค่ะทุกคน ซึ่งจานเรียกน้ำย่อยจานแรกนะคะ ก็คือเมนู Turkish Durum นะคะทุกคนจะบอกว่า รสสัมผัสเนี่ยค่อนข้างแปลกมากเลยสำหรับเรานะ รู้สึกแบบ เหมือนมันผสมผสานรสชาติทุกอย่างอะค่ะ เข้าไว้ด้วยกันแล้วพอทานเข้าไปอะ มันมันอธิบายไม่ถูกอะค่ะทุกคนแต่จะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็สามารถเรียกรสชาติได้แบบ ค่อนข้างดีเลยนะคะ คุณภาพที่เชฟให้มาค่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าราคาไม่ถึงหนึ่งใบเทาจริงๆนะคะทุกคน มาต่อกันที่เมนูถัดมานะคะทุกคนจะเป็นมาการองแล้วก็มี ฟัวกราเป็นไส้ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นยูสุอ่อนๆ เมนูนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ เพราะว่ามันเป็นการผสานแบบขนมนะคะกับฟัวกรานะดีเลยค่ะ อ่า ถัดมาเมนูเปิดใจนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบทานมะเขือเทศ ลองดูนะทุกคนอันนี้ครบรสมากเลยอ่ะ มีทั้งหวานเปรี้ยวเค็มอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นเจลลี่น้ำขิงอ่ะ สำหรับเรานะคะ ก็คือ มันเป็นรสชาติที่แปลกแล้วก็ไม่เคยทาน ถามว่าทานได้ไหมทานได้ แต่ว่า เราอาจจะไม่ค่อยแบบถูกใจเรื่องตัว เอ่อเขาเรียกอะไรนะ คาราเมลที่เคลือบเท่าไหร่ เพราะเราเป็นคนไม่ทานหวานนะคะ แต่เราเชื่อว่าใครชอบเนี่ยจะต้องแบบตกหลุมรักเมนูนี้นะคะ อีกเมนูถัดมาจะเป็น scallop นะคะ จริงๆแอบเสียดายตรงที่ว่าเราพยายามจองคอร์สเย็นแต่ว่า เต็มหมดเลยนะทุกคน คือแบบ ร้านเชฟทำดีมากนะคะ จริงๆก็เลยวันนี้อดเจอเชฟเก่งแต่ไม่เป็นไรนะคะ ผู้ช่วยเชฟก็น่ารักเหมือนกัน อธิบายเมนูได้น่ารักมาก แล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ส่วนเมนูนี้จะเป็น scallop นะทุกคน แล้วเขาก็จะมีน้ำซอสนะคะ จะบอกว่าน้ำซอสตัวเนี้ย ทานแล้วสดชื่นมาก แล้วคือแบบพอแบบจิ้มกับตัว scallop เข้าไปอ่ะ คือแบบ มันละมุนมากอ่ะ มันเป็นการเปิดต่อมรับรสที่ดีมากเลย แล้วอีกอย่างนะ ด้านในอ่ะ มันจะเหมือนมีแบบคล้ายๆไส้ครีมอะค่ะ อยู่ด้านในด้วยนะทุกคน แล้วก็มีตัว rosehip ด้วย คือแบบ เออ มันดีอ่ะ เหมือนตะลุยธรรมชาติมากค่ะ นี่ดิฉันก็ลองทานนะคะ จะบอกว่าอันนี้ก็คือแบบชอบ ชอบเลย คือ the best นะ เป็นคนชอบรสชาติแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ยิ่ง the best ไปใหญ่เลยทุกคน คือ story ดีมาก เป็นปลากระพงนะคะ แล้วก็ด้านล่างซอสเขียวๆจะเป็นแกงเขียวหวานนะ แล้วก็แบบ มันอร่อยอ่ะ คือแบบ เออ แบบเชฟเขาชู ingredient ได้ดีมากเลย สมแล้วนะคะ ที่เป็นเชฟเก่งคือ กูดมากเลยค่ะ เมนูถัดมาใส่เนื้อห้ามพลาดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่ทานเนื้อสามารถแจ้งได้นะคะ จริงๆ ใครไม่ทานอะไรแพ้อะไรแจ้งได้ล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเชฟเขาจะมีเปลี่ยนนะคะ แบบเป็นปลาเป็นเนื้อเป็ดให้นะคะ อันนี้ก็จะมีน้ำซอสสองประเภทนะคะ ก็คือราดลงไปบนเนื้อจะบอกว่าเนื้อที่เชฟทำเนี่ยค่อนข้างจุยซี่มาก โคตรชอบเลยค่ะ เมนูนี้คือแบบ love มาก เราทานหมดเลยนะคะ แล้วก็ component ต่างๆ คือแบบดีอะทุกคนไม่อยากจะเชื่อว่าเมนูนี้แค่หนึ่งใบเทา จริงๆ ฉันตกใจมากนะคะ แล้วก็เมนูสุดท้ายจะตบด้วยของหวาน ดูความเล่นใหญ่เล่นโตดิ นี่หาไม่ได้แล้วนะ กับคอร์สราคาที่ไม่ถึงหนึ่งใบเทาเนี่ย คือแบบ อันนี้ไม่ได้มีการสปอนแต่อย่างใดนะคะ อยากไปเอง เพราะเห็นรีวิวกันเยอะนะคะ แล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามากนะคะที่ได้มา เพราะว่าได้มารับรสแล้วก็ingredient บวกกับลูกเล่นของเชฟต่างๆนะคะ แนะนำให้ลองไปดูนะคะ caveio ค่ะ